สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขูดเลขเด็ด
คลิปนี้ครับผมก็มีแนวทางหวยฮานอยครับงวดประจำวันที่ 15 ตุลาคม 2564 มาฝากคอหวยกัน แต่ก่อนที่ไปรับชมเลขเด็ดงวดนี้ครับ ต้องขอบอกว่านี่เป็นเพียงการวิเคราะห์หรือเป็นการคาดการณ์ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับงั้นเราเริ่มกันที่ผลหวยฮานอยของเมื่อวานก่อนครับผลหวยฮานอยเลขที่ออกครับเลข 4 ตัวจะมี 4019 ครับตัดเหลือ 3 ตัวครับ 019 2 ตัวบนครับ 19 ส่วน 2 ตัวล่างออก 62 ครับนี่ก็คือผลหวยฮานอยของเมื่อวานนะครับเมื่อวานผมก็ให้เข้าไปนะครับกับหวยฮานอย 2 ตัวล่างนะครับเป็นตัวเน้นที่ผมให้ไว้ด้วย และเข้าหวยลาวครับกับชุด 4 ตัวตรงๆด้วยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยงั้นเดี๋ยวเรามาดูแนวทางของวันนี้กันบ้างครับแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 15 ตุลาคม 2564 เลขเด่นงวดนี้ครับหวยเป็นเลข 5 ส่วนตัวรองเป็นเลข 9 เลข 3 ตัวครับจะมี 159 259 458 และ 963 ครับส่วน 2 ตัวครับจะมี 15 25 45 58 และ 59 ครับตัวรองครับจะมี 19 29 93 และ 96 ครับชุดนี้ครับให้เน้นไปที่ 45 และ 59 ไว้ครับส่วนตัวกันจะมี 31 62 และ 86 ครับก็ถ้าใครตามผมเลขไหนนะครับก็อย่าลืมกราบหรือโต๊ดกันเอาไว้ด้วยนะครับและนี่คือแนวทางหวยฮานอยของวันนี้ครับและขอย้ำว่านี่เป็นเพียงการวิเคราะห์หรือเป็นการคาดการณ์ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพจขูดเลขเด็ดและคนที่ดูผ่านทาง YouTube ครับก็ฝากกด Subscribe ช่องขูดเลขเด็ดด้วยนะครับสุดท้ายครับก็ขอฝากเว็บแทงลอตโต้ไว้ด้วยครับเว็บหวยออนไลน์ที่ราคาดีที่สุดการันตีความมั่นคงพร้อมร่วมลุ้นเงินล้านกับทางเว็บหากใครสนใจอยากเล่นกับเว็บแทงลอตโต้ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @TANGLOTTO-VIP หรือคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ทางขูดเลขเด็ดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ แทงลอตโต้เว็บหวยที่กำลังมาแรงในขณะนี้กับหวยรัฐบาล หวยธกส.และหวยออมสินแทง1บาทจ่าย900พร้อมปรับเรทราคาใหม่ไม่ว่าจะเป็นหวยลาว ฮานอย มาเรจับยี่กีและหวยหุ้นทุกตัวจากเดิม3ตัวบาทละ750เปลี่ยนเป็นบาทละ850บาทและ2ตัวบาทละ90เปลี่ยนเป็นบาทละ92บาท ทั้งแถมโบนัสเล่นแจ็คพอตเพียงคุณมียอดเล่น50บาทต่อ1โพยรับเลยแต้ม reward ลุ้นรับเงินล้านจากทางเว็บนอกจากนี้ยังมีเกมเดิมพันจากอันดับรับรางวัลทุกวันรวมมูลค่ากว่า 10,000 บาทเว็บมั่นคงปลอดภัยเซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศรักษาข้อมูลลูกค้าเป็นอย่างดีหายห่วงปลอดภัย 100% ที่นี่ที่เดียวแอดมาเลยที่ @TANGLOTTO-VIP มีให้โหลดแล้วทั้งในระบบ iOS และ Android